จ้างซอละบะเดียวก็มีหลายปืน กึ๊ดนะนั่ง กึ๊ดนะนอน กึ๊ดนะอกสั่นขวัญหาย ละมีตึงเจียงใหม่ ล่องน่านเจียงฮาย ใค่หื้อเขาต๋ายไปจ๋นหมดจ๋นเสี้ยง หื้อมันเหลือก้าเฮาสองคนก็ปอ จะตั้งฮับงานซอ จะมันได้เป๋นป้อเลี้ยง
แม่เอ๋ย เอาเสียงไหนมาซอบ่ล่ำไอ้
มันซอล่องน่านมันซอได้เฮ้ย แม่ก็เดี๋ยวฟังคำอย่าฟ้อนเงี้ยนี่พอ
ฮัลโหล
ได้ก่อ
แต่จะซอเมืองน่าน อันนี้ซอแบบฟ้อนเงี้ยนแป๋งแอวเอ็นเอ็นละแป๋งไอ้คนละไหวไหว วันนั้นจะซอแบบสะบับในอาจารย์ซอป้อใจ๋ไอ้เขามาลองพอ ยังของคงมาต้องกินเสลียง ซื้อของเทียมมากันจะเป๋นในต่อ อย่าหื้อเปิ้นดู อย่าหื้อเปิ้นผ่อ สูก็เปลี่ยนกั๋นมาลวดลาย
อะเด้อ อะเด้อ ฟังคำอย่าฟ้อนเงี้ยนแล้ว
เนาะ
ได้ก่อ
แต่จะซอแบบข้ามไทย จะซอเมืองน่าน อย่างว่าคำลงยันนี่บอกเป๋นนั่นกาย บอกนั่นขี้เหล้าของฟังคำละอีนาย มันเป๋นนั่นกายก็บ่ได้เติมแฮง อย่าหื้อน้องฟ้อนตั้งตี้บนผาคะแนน จ้างฟังคำก็เดียวน้องจะฟ้อนเงี้ยน
แล้วเจ้าปี้สุฟ้อนเงี้ยนได้ก่อ
เนี่ยปี้ฟ้อนได้ก่ะ
ฟ้อน ฟ้อน หาเบาเป๊ะฟ้อน เอาแล้วเนอะพี่น้องเหย เอาแหละ ฟังคำอย่าฟ้อนเงี้ยนให้พี่น้องได้รับชมกันนะครับ
ขอเสียงตบมือนะเจ้า
จ้างเด้อ จ้างเด้อ มันจะเงี้ยนแล้ว เงี้ยนได้ก่อ
เงี้ยนได้ก่ะไอ้เหย
ไอ้นี่บ่จ้าง ไอ้นี่บ่จ้างนะ ไอ้นี่ก็ฟ้อนงง
โอ้ ฟ้อนงง ไอ้โง่งงไอ้
เห็นเลย ขอเที่ยวบ้านก่อนนะ
เที่ยวเฮือน เที่ยวเฮือน
เที่ยวเฮือนก่อน มันกว้างออกไป
เออ พอเฮือนจะถามว่าบอกไหม
เฮือนจ้างซอลูกเนี่ย อ๋อ อันนี้เป๋นลูกศิษย์ป้อครูคำผายรุ่นสุดท้ายนะครับ เปิ้นได้ไปฟ้อนมาหลายตี้หลายตาง เพราะว่า ตี้ เอาผมนะ เอาเติบ เติบ ขอโทษ ขอโทษ โอ้ มันฟ้อน มันใช้พื้นที่นะครับ เพราะว่าศิลปะก๋านซอบ้านเฮามีสองอย่าง มันมีหลายอย่างนะครับ แต่ว่าก๋านซอเจียงใหม่กับซอเมืองน่านเนาะ มันบ่เหมือนกั๋นนะค เพราะว่าทางบ้านเฮาเป๋นซอปี่ ทางบ้านเปิ้น เปิ้นเป๋นซอพิณ แล้วก็เปิ้นจะฟ้อนแงนเป๋นตี้เป๋นตี้นะครับ แล้วก็ฟ้อนไปฟ้อนมาเนาะ ใผจะจ้างก็ได้นะ เดี๋ยวสักกำจะแงนให้ผ่อแล้วนะครับ เพราะว่าน้องฟางคำนี่เป๋นลูกศิษย์ป้อครูคำ
ยัง โอ้ มาตี๋นตั้งน้องอย่าไปจะฟ้อนแงนเนี่ย
ฟ้อนแงนนะฮะ เอาหน้ามึงมาจิกหน้าอ้ายหยัง
เอาหน้า เอาหน้าจิกนะกะ
หน้าผาก หน้าบ่ใจ้หน้าตังบนแล้วหน้าตังลุ่มมันเนี่ย
หน้าผากหนึ่งหมื่น
หน้าผากมันน่ะมีตังลุ่ม ใผว่าสักเตื้อ
โห ก็เปิ้นฟ้อนแงนน่ะเนี่ย เนี่ย เนี่ย เนี่ย
แงนก็แงนดีๆ
ว่าก็ยังบ่แงนแต่เนาะ เปิ้นอาจจะซอแม่ญิงเปิ้นจะเปิ้นแงนเข้าหากั๋นลูก
เอาไปได้ไง
ยังอ่ะ
ไม่ขำแซ่กะ
เอาแซ่ยัง
แซ่ประตู๋
โอ้ เออ โอ้ ก็กั๋นเอ็นจะเดีย ป้อมีใผลูกมาหาเฮาห้องอ่ะ
เนี่ย บ่จ้างได้กะเลยน่ะ
เอาก็ย้ายโมงเหมือนกั๋นนั่นเนาะ
เอาไปมันย้ายโมง เอามันแงนใส่เฮาอีก เปิ้นไปบ้านสักเตื้อ
โอ้
แล้วหูดังผู้จะตันผู้จะกะ
มันไปตันอย่างนั้นไอ้
ไปตันต้องมันน่ะกะ
โอ้ สูบะฮู้อย่างเงี้ยแล้ว
ไม่ได้
อันเนี้ย อันเนี้ย ควัดหมกหูดังนี่ดังลงโซ่
ของดีมันมีหั้น เนี่ยบ่ฟ้อนดีๆ กับฟ้อนแงน กับฟ้อนแงนเข้าไปอ่ะ แงนจะ
ให้ไปว่าแงนไปตังหน้ามันไปได้ไง
แงนมันได้
เออ แงนเข้าแหอีกอะ ก็มาแหคนฟังอีกอะ
ได้ยังอีก
ไม่ได้ โอ้ โอ้ ปู่ท่านผู้รู้
โอ้ย
ก็มันมาฮอกกับตาตานะกะ
เอ้า สูเป้าได้ให้อย่าฟ้อนพอ
แม่นแหละ
มันฟ้อนบ่ถูก
บ่ถูกกะ
เออ ถ้ากูแอวบ่ได้เอากูบอกยากันเลย
ไม่อยากยัง อันนี้ขอยาตี้แม่นิ้วแม่นินก่อนนี่
เอาบอกเอาเพลงไปกะ
แม่กะยาลำปางมีปะโลก
จ่วยเนี่ย ให้อย่าฟ้อนกะ
ฟ้อนน่ะ ฟ้อนน่ะได้หรอ
เอา เออ ฟ้อนน่ะ
อ่ะ ขอเสียงปรบมือพอการแสดงเสียงพิเศษ ฮัลโหล ฮัลโหล อ๋อ อันนี้คือท่ากราบนบสามตบสามครั้ง อ๋อ ไหว้ครูบาอาจารย์ อันนี้มีบัวบานนะเจ้า มีบัวบาน อ๋อ โอ้ย แม่เอ๋ย มาฟ้อนอย่างแม่ นั่นๆๆๆ ฮัลโหล อันนี้ ฮัลโหล ฮัลโหล อันนี้สต๊อกหอย หอย
ไปก็หมดแล้วเนี่ย
อ๋อ อ๋อ อันนี้ อันนี้ อันไหนก็จะได้ปันป้าย เกี่ยว เอาละ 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 แล้วอันนี้ลูกศิษย์เนี่ยมาเร็วอย่างเงี้ย พอสมัย เอาละ เอาละ โด เอาละ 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 อย่างเงี้ยนะจ๊ะ เออ เออ เงี้ย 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 เออ เอาละเจ้า เอาละเจ้า เออ เอาละ เอาละ เอาเงี้ย เงี้ย เงี้ย เออ เออ โอ้ เยี่ยม เยี่ยม โอ๊ย กระดูกมันเงี้ยได้ ไอ้อย่างเจ้าเขามาต่อยแม่ ฮู้ แม่ เห็นลายนะ โอ้ มีแล้วก็กระแตง โอ้ย อ่านเลย
โอ้ ฟ้อนก็ฟ้อนแต่เดี๋ยวอีกเอาละ
โอ้ เรื่องมันเงี้ยได้
ฟัง
เจ้า
ตะกี้ยังต่ำใช่ด้วย มาอีกได้
ก็บอกฮู้นะ อย่าฮู้สื่อสารรู้รันกั๋นนั่นน่ะ
เอา แต่แล้วจะมาเก่งกั๋นฟ้อน มันบ่ได้ฟ้อนมาเมินแล้ว
ก็อากาศ
แอวก็แข็งก็เดิกกั๋นนักเนี่ย
ฮะ ตะกี้ถ้าจะโดนไปเอ็นมานี่แม่ มันแข็งนวลไงวะ
นวลแข็ง
นวลแข็งอะ
อ๋อ
มานั่งเอ็นให้คำอ่านนะแก
อีกอะ ตัวเองกับว่า โอ้ ฟ้อนก็ฟ้อนอะ
โอ้ย
ซออย่างบ้านเฮาเนี่ยเฮ้ย ซออย่างเปิ้นนี่มันลุกอะ
โอ้ย
แต่อีก
โอ้ย มานั่งเอ็นเท่าเข้าแข็ง
อาจจะปีนปืนกันก็มา ละไม้มา
เอา เจ๊เหรอ เจ๊เหรอ
โอ้ ผ้านี่ก็ผ้าอะไร ผ้าอะไรเนี่ย
เออ ผ้าโกกี
เฮ้ย ผ้าโกกีมาเช็ดหน้าเลยว่าเช็ดเสื้อ
โออินวันเนี่ย
ไปเยียะอ้อนฟันของต่ำ
ที่ไหน
ไปเยียะในน้ำเนี่ย
มาดี
ผ้าโป๊กขาไปอย่างนั้น
เจ้า
ผ้าไปเลอะไปเถอะเอามาเช็ด อุ้ย เอวลิงพวกอะ
ใช่เหรอ นี่คนค่ะ
เพื่อนโลกละมีระบบ จ้างซอป้อจายจ้างซอแม่ญิง โอ้ ต๋ามความจริงมันก็มีจ๊าดหลาย วันนี้นะได้ตั๋วฟางคำละอี่นาย สวยวิไลละก๋ำลังอ๊อกอ๊อก น้อยอ่านคำละข้ามาสอดตวยเฮงอาย บ่าห้วยบึดเกียรติเจื้อไอ้ต่ำฮ้อง เพราะว่าวันนี้ปี้น้องอามาเพราะว่ามันจะโดนเมาะเกาะเกาะดอกอ่านคำ
ไอ้อย่าไปก็ดอกก็เกาะไอ้อย่างไอ้
ระวัง ใค่ได้จ้างซออายุ 15 16 ตี้มันสวดโปกลง โกกโดกขาตัน เอาอย่างฟางคำนี่มันสมบุกสมบัน เขาใจ๊แรงงานจ๋นหิมแดงปานนึ่ง ซอก็จัดงาม แต่งตั๋วก็จัดดี แป๋งผมก็จัดดี เขียนคิ้วก็จัดดี นุ่งเสื้อก็จัดดี นุ่งสิ้นก็จัดดี เลียดเล็บก็จัดดี แต่ปากก็จัดดี ตะกี้ขึ้นเวที แต่ละขอโทษ ตึงตึง
เป็นนี่บอกไอ้อย่าไปจมไอ้อย่าไปงมมาดมตัก ซอไปเลยจะไม่คำเวทีไอ้ซอดีดีปากก่อนหอนซอมาไอ้คำเอามาซอใจน้องฟังคำก็เดียวสักคำละโซจะโดนบักหอกเมื่อซอดีดีไปปักปันก่อนซอกก็เดียวจะตีกี่หูกลางงาน
กูเต็มยิ้มน่ะ
ปันแต่ว่าพูดดีนี่เป็นสีแก่ปากหากว่าไอ้พูดมากก็เดียวปากจะมีสีซอไปเลยคะแนนไอ้ซอดีดีขึ้นบนเวทีจะลองพอสักกำก็ตัวซอดีก็ตึงได้ดีก็เดียวไปร้อยใบสีจะขึ้นมาติ่งหา
โอ้แน่นอนนะกระเดียวร้องเพลงแน่นอน
กิน มาดูทานน้ำบะเปา
บดาจังซอกันในตัวสารทิศต่างคนนะต่างคิดนะตั้งจิตนะตั้งใจนานาจิตต่างมาจังทำยานใดเพราะอุปนิสัยมันคนกันละอย่างพ่อก็ซอแอกช่างพ่อก็ซอข้าเหลียวหัวพ่อก็เล่นตัวพ่อก็ซอตังวันนี้ขอบคุณรางวัลแถมรางอันตังกลุ่มแม่บ้านแม่บ้านคนงาน
สวัสดีเจ้า ขอบคุณผู้ช่วยจิ๊กนะเจ้านะ
อ๋อแม่ผู้ช่วยเฮา
เจ้า
พ่องก็ซอยิ้มพ่องก็ซอเย่พ่องก็มีเสน่ห์เตะตักมานักหลายพ่องละก็ซอตีนไปมือไปพ่องซอหน้าเหินพ่องซอก้มหน้าพ่องแปลงหน้าจดพ่องแปลงหน้างอพ่องกะแปลงขอต่อมันแมวเฝ้าองค์หา
<laughs> ไอ้
อันเนี้ย เจ้าอย่า
พ่อก็เป็นก็ต่อยแมวฟ้าโองแต่ที่ปานา ขอบคุณไหลไหลเอามากันคนใบคนใบขอบคุณและน้ำใจจากผู้ช่วยจิกปั้นเอามายืนปั้นเอามาปั่นคำอันฟังคำได้รางวัลนำจีขอขอบพระคุณตังผู้ช่วยจิกปั้นเอาปั่นฮือเฮาวะคนใบ
ขอบพระคุณนักๆครับผม
จะขอขอบคุณรางวัลแม่ผู้ช่วยวันนี้ตังมาช่วยขอบคุณและน้ำใจป้าปายป้าปอเอามาแจกคนใบขอบคุณมาลัยเสียงอย่างเสียงหันขอบคุณผู้ช่วยจิ๊กเอามายื่นหน้าผากเพื่อปิ๊กเป็นเงินปันเงินแสนเงินล้าน
สาธุ
จริง เล่เนาะ
ขอบพระคุณนะมาลัยปิ๊กไปเป็นเงินหมื่นรับได้โดนหื่นตื่น
รับได้เงินหมื่น
รับได้เงินหมื่นตื่นได้เงินแสน
หมื่นตื่น เออ
ก้าใครอันยังคออย่าให้ได้แก่นผาดาแฟนแฟนเปิ้นมาคอยมาขอกำเดียวว่าหมู่เฮาจะเอาโซสติงก็จะจบหิงหิงบทนี้แล้วนอก่อนน ดนตรีดนตรีรูปหล่อบ่เฮอเสียยี่ห้อเตะปล่อยสักกับ
อย่า เตะเลยเตะเลย เตะอิเล็กโทน มอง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 เสียงมองเสียงมองเสียง
ก็เพราะว่ากับบาเดียวคนมันมาจากนักยินดีต้อนรับกับเปิ้ลนางฟังกันมาเตอมาพอน้องฟังคำมามันตึงจังกินจังแก้ มาพอพี่น้องเจอจวนฟังคำนมหลวงจังกิโลปอกบะแป เพิกไหน9 กิโล ตักกับ
ว่าของมันหลวงอย่างกิโลก็บะเป๊ะก็บะใจจะได้แก้ก็บะใจจะได้หันปอหน้าไอ้ปอจะไปทำมาลงมาลาไปขึงขังอันนั้นนะก็เดี๋ยวจะโดนละปุยยอกคนหนุ่มสุกบ้านอันนี้เป็นของกินคนว่าสุกในดงที่ไหนก็ป้อนปากก็มาซอดีๆกันเดี๋ยวจะโดนบะกอกกันเดี๋ยวจะโดนบะกอกกากอย
ขอสัก5 แกนเนอะ
บะกอกนี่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 
เดี๋ยวไปใส่น้ำพริกตาแดง
มะตูมอ่อนในแข็งนอก
เออว่าเลย
มะกอกมันอ่อนนอกแข็งใน
เหรอ
ปอน่ะปอก็ฟังมันใส่ใจจะไปจุกอีไหนก็ฟังคำใจขึ้นก่อนเจ้าด่าเจ้าไล่บะตายใกล้ยังบัดนี้ก็ได้จะทกคนมีมันสาบตึงตึง
บอก
จริง คือสาบของดีตึงตึง
มันจะทกคนมีมันยัดหูดังไอ้ไว้อีพิงไปไปอันนั้นมันเป็นของเม
อ๋อ
ฟังเหยไอ้ว่าใจเย็นเย็นถามกันเล่นๆนะตอบกันถูกถูก
จ้ะ
พออีนายจะไปเงี้ยคือกันอามาญาตาหูดังอามาตามขี้โมพออีนายโอ้มันถูกถูกเอามาตุ้นขี้โมบะบะไออ่านคำกันแล้วมาแล้วเด้อ
มากำน้อยมากำน้อย มันฮ้อนนี่ขี้มูกใส่มันออก
มาตุกมันอ่อนในแข็งนอก
จ้าจ้า
มากอกมันอ่อนนอกแข็งใน อีน้องฟังคำลี่นายจะตัดเสียใจจังกินจังเก ขอตัวโคตรมันตามตามแล้วเป็นของแต่
ของเก
ฟังเอ
ถามว่าของคำอันนี้มันเป็นของเกเศร้าอย่างพวกเพียไผ่เติ้งมาตามหามาเมื่อมาสอในวัดในวามันจะอู้กันละก็ยกเอามาอวดของมีกับตัวก็บ่ใจก็จะหันอีน้องฟังคำมีใครเอาเข้าขวดว่าของมีที่ตัวจะยกออกมาอวดเพื่อพี่น้องได้พอตึงงาน
ไผ่มันมาโจกอวดนี่ล่ะ ฝากไว้เลย